ติดตามรายงานข่าวจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
ข่าวช่วงสุดท้าย ยี่สิบสองนาฬิกากับฤดีดงวิภาวินค่ะตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งรวบผู้ต้องหารายสำคัญเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในภาคกลาง ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งรวบผู้ต้องหารายสำคัญของปปส.ซึ่งมีรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ภาคกลางคุณธิตารีสายสว่างรายงานค่ะ
พลตำรวจตรีสาโรจน์ พรหมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงผลการจับกุมนายศักดาเลิศรัศมีทัศน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับตำรวจปราบปรามยาเสพติดและเป็นผู้ต้องหารายสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการปราบปรามยาเสพติดซึ่งมีรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทจากกรณีที่เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำรวจสามารถจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดพร้อมยึดของกลางเป็นไอซ์จำนวน เก้าสิบสี่ กิโลกรัมซึ่งมีนายศักดาเข้าร่วมกระบวนการแต่หลบหนีการจับกุมไปได้ทั้งนี้ผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงแต่ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและไม่ทราบว่าตนเองมีหมายจับดังกล่าวทั้งนี้จากการสืบสวนตำรวจยังพบว่าผู้ต้องหาเป็นเครือข่ายของผู้ค้ายาไอซ์รายใหญ่ในภาคกลางด้วยธิดารีสายสว่างรายงานค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขวิตกปัญหาเพศสัมพันธ์ในกลุ่มวัยรุ่นพร้อมเผยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีวัยรุ่นอายุ สิบถึงสิบเก้า ปีคลอดบุตรเฉลี่ยชั่วโมงละ สิบห้า คนโดยประสานกระทรวงศึกษาธิการตั้งศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือนักเรียนทั่วประเทศคุณนภาพรช่างกลรายงานค่ะ
นายวิทยาบุรณศิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมกันลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงการลดโรคเพิ่มสุขวัยรุ่นไทยเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศศึกษาอย่างเหมาะสมซึ่งเป็นการรณรงค์ระดับชาติในหนึ่งโรงเรียนหนึ่งโรงพยาบาลโดยจะดำเนินในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งคลินิกสำหรับวัยรุ่นโดยเฉพาะโดยตั้งเป้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครอบคลุมในโรงพยาบาลชุมชน หนึ่งพัน แห่งหรือหนึ่งโรงพยาบาลหนึ่งคลินิกวัยรุ่นโดยในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการจะมีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือนักเรียน สองร้อยยี่สิบหก ศูนย์ทั่วประเทศโดยจากการสำรวจพบว่าวัยรุ่นไทยเริ่มมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกอายุน้อยลงเฉลี่ยอายุเพียง สิบห้า ปีแต่ใช้ถุงยางอนามัยเพียงร้อยละห้าสิบขณะที่หนึ่งในสามไม่ได้ป้องกันตนเองเลยหนึ่งในสามถูกหลอกลวงและถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์และหนึ่งในสามใช้วิธีการคุมกำเนิดไม่ถูกต้องจึงเป็นสาเหตุของการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบวัยรุ่นอายุ สิบถึงสิบเก้า ปีคลอดบุตรมากถึงกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น รายหรือเฉลี่ยชั่วโมงละ สิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ด ของจำนวนหญิงที่คลอดบุตรทั้งประเทศซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของการคลอดบุตรในวัยรุ่นระดับโลกที่ค่าเฉลี่ยร้อยละ สิบเอ็ด ณภพร ช่างกลรายงานค่ะ
และช่วงนี้ไปติดตามสรุปข่าวกีฬาจากคุณอภินันท์อภิบาลศรีค่ะ
สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมกับคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งที่เจ็ดและจังหวัดนครราชสีมาเปิดตัวลูกฟุตบอลยักษ์ฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่บริเวณลานย่าโมซึ่งเป็นจุดที่สองต่อจากลานคนเมืองที่กรุงเทพมหานคร สภากรุงเทพมหานครจัดงานฉลองแชมป์ให้นักเตะเยาวชนกรุงเทพมหานครทีม Bangkok เอ็ม ซี Thailand ที่เป็นนักเตะในสังกัดกทมและไปคว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนนานาชาติที่ประเทศสวีเดนทั้งทีมชายและทีมหญิงได้อย่างยอดเยี่ยม สิบโทวีรชนยศวิชัยจากกองทัพภาคที่หนึ่งชกชนะพลทหารชาตรีแสนกำพลจากหน่วยป้องกันภัยทางอากาศและกลุ่มพหล สิบเก้าต่อหนึ่ง คะแนนในมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์กองทัพบกที่เวทีมวยลุมพินีโดยแฟนมวยเข้าชมฟรีตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้อภินันท์อภิปานศรีรายงานครับ